จัดชุดนะครับในราคานะครับ 32,000 บาทนะครับใช้ power amp เพียง 1 ตัวนะครับซีกหนึ่งก็ขับเสียงกลางซีกหนึ่งก็ขับเสียงเบส
เสียงลอยลมมาตาเสียงลอยลมมาตาเอาเสียงวันนี้แทนใจปาก
นะครับ Hippo Audio นะครับวันนี้เราก็มีชุดนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับออกนะครับจะส่งให้ลูกค้าครับซึ่งลูกค้ามารับที่หน้าร้านนะครับก็คือมาจัดชุดนะครับในราคานะครับ 32,000 บาทนะครับส่วนในชุดราคา 32,000 บาทนั้นมีอะไรบ้างนั้นก็มาดูกันนะครับนี่นะครับดูชมหน้านะครับสำหรับชุดเดี๋ยวหลบพี่บอยนิดนึงนิดนึงครับผมนิดนึง อันนี้ก็จะส่งลูกค้าเหมือนกันนะครับอันนี้ทางไกลนะครับทางไกลชุดนี้ ก็สำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีตู้ sub bass นะครับ18 นิ้ว 2 ใบแล้วก็ตัวเสียงกลางนี่จะเป็นตู้คางหมูนะครับขนาด 15 นิ้วแล้วก็ตู้ sub bass เป็นตู้ BV นะครับแล้วก็มี power amp นะครับ1ตัว power amp ก็ใช้เป็นของ MT นะครับ800แล้วก็ cross เป็น cross ของ MyNP นะครับระบบ 3 ทางแล้วก็มิกเซอร์ก็เป็น Fancy 6นะครับ ตัวนี้ไม่มี rack นะครับตัวนี้ไม่มี rack ครับ ก็นะครับตัว power amp นะครับตัวหนึ่งอยู่ที่ราคา 9,900 นะครับแล้วก็ตัว cross ตัวหนึ่งก็อยู่ที่ 1,590 บาทแล้วก็ตัวแฟนซีก็อยู่ที่ 2,800 นะครับ สำหรับตู้ตัวนี้นะครับตู้ลำโพงตัวนี้เป็นตู้ประกอบสำเร็จนะครับเป็นตู้โปรโมชั่นนะครับในราคา 4,990 บาทนะครับตัวตู้ลำโพง ส่วนตู้เสียงกลางนะครับ1ใบนะครับตู้สำเร็จอยู่ที่ 3,450 บาทนะครับ อันนี้ตู้เสียงกลางนะครับราคา 3,450 ตู้ซับก็ 4,990 นะครับถ้าหากสนใจท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วสนใจสินค้าตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือทั้งหมดในเซตนี้นะครับเป็นชุด 2x2 ก็ราคา 32,000 บาทนะครับ ก็มีบริการจัดส่งให้นะครับถ้าหากลูกค้าอยู่ไกลนะครับดูคลิปนี้แล้วถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวฟังทดสอบฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไง
สาวหมอลำบ้านนาขอสัญญาจะสู้ต่อไป เสียงลอยลมมาตาเสียงลอยลมมาตาเอาเสียงวันนี้แทนใจฝากส่งสาวบ้านตรงนี้ส่งเสียงฝากตอนฝากตอนให้ฝากตอนฝากตอนฝากตอนให้ฝากตอนฝากตอนเอาเสียงตอนตอนผู้แฟนก็เป็นแฟน
เราก็ใช้ power amp เพียง 1 ตัวนะครับซีกหนึ่งก็ขับเสียงกลางซีกหนึ่งก็ขับเสียงเบสนะครับสบายสบายนะครับกำลังวัตต์เหลือๆนะครับก็ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้นะครับก็คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ